เมื่อคืนประทับใจมาก เท่าไหร่ล่ะ
250,000
250,000นี่ฝังทองไว้เหรอ ตั้งราคาสูงไปนะ 90,000พอ
เมื่อคืนใครกันนะที่กัดผมไม่ปล่อย ทั้งจูบทั้งกัด แถมยังเอาแต่ร้อง
ไม่หยุดนะ ตามนั้นก็ได้ เดี๋ยวโอนให้ ฮะ เมื่อคืนมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวนี้ร้านมีไมบัคให้บริการด้วยเหรอ ได้กำไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ตลาดดี โดยเฉพาะเจอเศรษฐีนีที่ใจป้ำอย่างคุณแบบนี้
โอเค ฉันแพ้ ครั้งหน้าจะไม่เรียกคุณละ <laughs> เปิดประตูสิ เศรษฐีนีจะไปทำงาน
ในเมื่อคุณเป็นลูกค้ารายใหญ่ ผมก็ต้องไปส่งสิ ถึงแล้ว
สมกับเป็นตัวท็อป ดูแลรับส่งดีขนาดนี้ ครั้งหน้าจะเรียกอีก เดี๋ยวนะ พาฉันมาโรงพักทำไมอะ
เมื่อคืนคุณซื้อบริการทางเพศ ผมเลยพาคุณมาเจอตำรวจ
ฉันใช้บริการ แต่ว่าคุณก็ขายนี่
อืม ผมก็เลยมานี่ไง
รอยเมื่อคืนก็หายไปหมด ไม่มีทั้งพยานและกล้องวงจรปิด จะมีหลักฐานได้ยังไง
เอาบันทึกการโอนเงิน สดๆร้อน
ได้ พูดมาเลย อยากได้เงินเท่าไหร่
ๆ ถ้าไม่อยากติดคุก ก็แต่งงานกับผม
ลีเจินอย่างฉันก็มีขอบเขต ไม่มีทางเอาเรื่องแต่งงานมาล้อเล่น
ผมโดนครอบครัวบังคับให้แต่งงาน หาภรรยาแค่ในนาม
ซื้อบริการทางเพศมากสุดก็โดนจับ10 วัน แต่แต่งงานเนี่ยสิโดนขังทั้งชีวิต ฉันรู้หรอกว่าคนเลือกอันไหน
งั้นก็ได้ คุณตำรวจครับ
เห็นยืนกันอยู่นานแล้ว คิดจะทำอะไรอ่ะฮะ
ผมขอแจ้งความ
ที่รัก ที่จดทะเบียนอยู่ทางนั้นไป
<laughs>
ไปนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงทั้งหย่าแล้วก็แต่งงานใหม่ ขนาดเทพแห่งความรักยังต้องเอ่ยปากชมฉันเลย ฮะหัวหน้ายู่ที่นี่คนเยอะ รักษาภาพลักษณ์หน่อย
ทำไมเมื่อเช้าไม่มาทำงาน
อะไร ฝ่ายการตลาดตอนนี้ยังต้องมาดูแลคอยเช็คชื่อฝ่ายโฆษณาอีกเหรอ
ก็คุณเป็นภรรยาผม
ลืมแล้วเหรอ เมื่อวานเราหย่ากันแล้ว
โอ้ยลีเจินผมกับผู้หญิงคนนั้นแค่เล่นละครกันเฉยๆต้องทำให้เรื่องมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ นิสัยคุณเนี่ยมันน่าโดนดัดซะจริงๆเลย
นี่คิดว่า
คุณหวัง
รองประธานคนใหม่มาถึงแล้ว แจ้งทุกคนไปชั้นล่างและเข้าแถวรอต้อนรับ
วันนี้ทำไมดูใหญ่โตจังอะคุณหวังถึงกับต้องลงมารับเอง รองประธานคนใหม่นี่มาจากไหนกัน
ได้ยินว่ารองประธานคนใหม่หล่อมากๆเลยล่ะ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์บอกว่าเขาหล่ออย่างกับเทพบุตร คิดว่าเขาหล่อกว่าหัวหน้ายู่ไหม
ว้าว
ว้าวหล่อจังเลย
สุดยอด
ข่าวลือไม่ได้โม้จริงๆรองประธานคนใหม่นี่หล่อมากจนฉันยืนแทบไม่อยู่แล้ว
แทบจะโดน
เขามาทางนี้แล้ว
แล้วเนี่ย
นี่คงเป็นผลบุญที่ฉันอธิษฐานทุกวันแน่เลย ไม่รู้ว่าแต่งงานหรือยัง พวกเธอพอเธอมีฉันอยู่รองประธานคงไม่สนพวกเธอหรอก
ขอดูหน่อยว่ามันยังไง หล่อขนาดที่พูดจริงเหรอ นี่มันสามีใหม่ของฉันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ตัวท็อปของคลับหรอกเหรอ วันนี้พี่หล่อแล้วนะ พี่มาหาตัวท็อปที่หล่อที่สุดที่นี่ คุณก็คือตัวท็อปของที่นี่เหรอ งั้นคุณนี่แหละ แย่แล้วเข้าใจผิดซะแล้วอ่ะ เฮ้ย
ระวังหน่อย
คุณลูก
ขาอ่อนขนาดนี้ เมื่อคืนพักผ่อนไม่พอเหรอ
อืม
นี่
คุณลูกครับเธอคนนี้เป็นนางแบบมือของบริษัทช่วงนี้คงทำโอทีเยอะไปหน่อยครับ
ทำงานล่วงเวลาไม่ดีนะ กลางคืนควรจะได้พักผ่อน ไม่งั้น ร่างกายจะทรุดเอา
เย็นหมิง คอคุณเป็นอะไรเหรอครับ
เปล่าหรอก เมื่อคืนฉันโดน แมวกัดมา
ไอ้ลู่เหยียนหมิงนี่ รู้ทั้งรู้เข้าใจผิดแต่ก็ยังเงียบโกหกเก่งหลอกฉันซะได้สนุกหลอที่แกล้งฉัน
ลีเจิน มาออฟฟิศผมหน่อย
ได้ค่ะคุณลูกฉันก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป คุณลูกคะเมื่อวานฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครเลยทำพลาดไป
มานี่สิ
คุณลูกคะฉัน คุณจะทำอะไรอะ คุณจะทำอะไรอะ
ทายา
ไม่ต้องดอกมั้งคะ
คุณแน่ใจเหรอ
รู้ได้ไงว่าฉันไม่สบายอ่ะ
เมื่อวานเราทำตั้งหลาย ไม่ใช่แค่คุณหรอก วันนี้ทั้งตัวผมก็อย่างกับโดนรถบรรทุกทับมาไม่มีผิดเลย แถมตรงนั้นของผมก็ยังเจ็บจี๊ดๆไม่หาย
ฉันนี่มันป่าเถื่อนจริงๆ เบาๆหน่อย เดี๋ยวคนอื่นรู้เข้า
เย็นหมิงนี่ผมเองผมพายู่เชิงมาพบคุณครับ
เข้ามาเลย
ฮะเยียนหมิง มา ผมจะแนะนำให้รู้จัก คนนี้นะคือคนที่ผมพูดถึงบ่อยๆ หัวหน้ายู่อยู่เชิง เป็นดาวรุ่งของบริษัทเรา นอกจากเก่งเรื่องงานแล้ว ยังเป็นคนที่รักเมียด้วย พูดอะไรก็ไม่พ้นเรื่องเมียเลย
เอ๊ะ หัวหน้ายู่หย่ากันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังไม่ถอดแหวนล่ะ
คุณลู่รู้ได้ยังไงเหรอครับ
หัวหน้ายู่คงยังไม่รู้ รุ่นเดียวกัน เมื่อวานกลุ่มศิษย์เก่าคึกคักมาก มีคนถ่ายรูปหัวหน้ายู่ออกจากตึกทะเบียนสมรส หน้าตาคุณดูไม่ค่อยดีเลย
อ๋อ คุณลู่เข้าใจผิดแล้ว ผมกับภรรยาแค่ทะเลาะกันเฉยๆครับ เดี๋ยวก็คืนดีแล้วก็กลับมาแต่งงานกันใหม่
แต่งใหม่เหรอ คุณนี่น่าจะคิดง่ายไปหน่อยละมั้งเนี่ย อะไรที่พังแล้วยากจะสมานคืนนะ
매일매일 설레. 이리저리 바빠.
เสียงริงโทนนี่เหมือนจะดังมาจากข้างล่างนะ
เออ มือถือผมทำตกพื้นน่ะ
เสียงริงโทนคุณลู่มีเอกลักษณ์ดีนะครับ
หัวหน้ายู่ดูจะสนใจโทรศัพท์ผมมากเลยสินะ
เย็นหมิง เมื่อกี้ผมลืมบอกไป ยู่เชิงเนี่ยเป็นตัวท็อปของฝ่ายการตลาดของเรา
อ๋อไม่แปลกใจเลย เมื่อวานเพิ่งหย่าวันนี้คิดจะกลับไปแต่งใหม่ ความเร็วแบบนี้เข้ากับสไตล์ฝ่ายการตลาดสุดๆไปเลย
คุณลู่นี่
จริงสิ บ่าย 3:30เรามีประชุมสรุปไตรมาสเราห้ามไปสายเด็ดขาด ไปไปไปเดี๋ยวผมช่วยเตรียมตัวด้วย
เฮ้ยนี่คุณบ้าเหรอ เกือบโดนจับได้แล้วนะ
กลัวอะไร เราเป็นสามีภรรยาที่ถูกตามกฎหมาย ไม่ถูกจับหรอก
ไม่ถูกจับแต่ถูกหักเงินไงคะ อาทิตย์ที่แล้วเสี่ยวหลินจากฝ่ายธุรการก็โดนย้ายงานเพราะแอบคบกันในออฟฟิศคุณโดนหักได้ แต่ฉันยังไม่อยากตกงานนะ
เป็นความลับก็ได้ แต่คุณต้องย้ายมาอยู่กับผม
เราก็แค่แต่งงานกันปลอมๆไม่ใช่เหรอ อย่าคิดทำเป็นจริงเป็นจังสิ
ไม่ต้องห่วง เรานอนคนละเตียง เว้นแต่ว่า กลางคืนคุณจะทนไม่ไหวแล้วมาเคาะประตูห้องผม
ใครจะอยากได้คุณขนาดนั้น ตอนกลางคืนจะล็อกประตูให้ดีเลย
ขึ้นรถ วันนี้เป็นวันเกิดพ่อ เขาให้เรากลับบ้านเก่าไปกินข้าวเย็นกัน
เราหย่ากันแล้วนะ ฉันน่ะกลับเองได้
ลีเจินอย่าทำตัวเป็นเด็กนะ พ่อเรารออยู่นะ
ฉันจะบอกลี่อินหนานอย่าติดต่อคุณอีก คุณก็ไม่ต้องเรียกเขาว่าพ่อแล้ว
นี่
พี่เพิ่งไปช่วยเหลือคนยากจนที่ไหนมาเหรอ งานเลี้ยงวันเกิดพ่อแต่แต่งตัวดูจนแบบนี้เหมือนจะไปกวาดถนนมากกว่าน่าอายจริง
เออ
พี่ยูเชิงล่ะทำไมไม่มาด้วยกัน
พี่ยูเชิงเหรอเรียกซะสนิทเชียว น้ำเสียงหวานขนาดนี้คนไม่รู้คงคิดว่าเธอชอบพี่เขยตัวเองแล้ว
เธอเจออะไรของเธอ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ แม่เธอ ก็ใช้วิธีอ่อยผัวชาวบ้านมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อืม
และแม่เธอเองที่ตายไปก็เป็นอะไรล่ะ เป็นแค่คนขายอาหารเช้าข้างถนนตัวมีแต่กลิ่นน้ำมัน ไม่มีทางเข้าตาใครหรอก พ่อเธอตบฉัน
ถ้าพูดถึงแม่ฉันอีกคำเดียว ปากเธอได้ฉีกแน่
เฮ้ยพอเลย วันนี้เป็นวันอะไร พวกแกมาทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะลีเจิน ตามพ่อขึ้นมา
พ่อ จะชูคอไปถึงไหน ตลอดหลายปีมานี้พ่อไม่เคยสนใจเธอสักคำเงินสักแดงก็ไม่ให้ ถ้ายูเฉิงไม่ใช่ทายาทตระกูลยู่เมืองไห่เธอคิดว่าพ่อจะแยแสเธอเหรอ
ลีเจินทำไมวันนี้ยู่เชิงถึงไม่มาล่ะ
พ่อจริงๆแล้วหนูกับเขา
โอ้ ยช่างเถอะเขางานยุ่งพ่อคงว่าไม่ได้เอ้าลูกลองดูสัญญานี่ก่อน
ยกหุ้น 1.2% ของลีกรุ๊ปให้หนูเหรอ หุ้น 1.2% ของลีกรุ๊ปเงินปันผลของแต่ละปีขั้นต่ำก็เป็น10 ล้านเลยนี่ ถ้าได้เงินนี้ฉันก็ใช้ชีวิตสบายๆได้แล้ว
แต่ต้องดูเงื่อนไขซะก่อนนะลูกต้องมีหลานให้ตระกูลลีภายใน1 ปี
เจ้าเล่ห์จริงที่แท้ก็จะใช้ลูกผูกมัดตระกูลยู่ไว้
อืม
แต่พ่อฉันก็ถือว่าแอบทำดีไม่ได้ระบุให้ชัดว่าต้องเป็นลูกของยู่เชิงงั้นก็อย่าหาว่าฉันฉวยโอกาสนะวางใจเถอะค่ะ
อืม
หนูรับรองว่าพ่อจะได้อุ้มหลานภายในปีนี้แน่แต่ว่า
อื ม
พ่อเซ็นตอนนี้เลยนะหนูยังเอาต้นฉบับกลับไปด้วย
ได้เลย
<laughs>
เดี๋ยวก่อน วันนี้ยู่เชิงไม่มาหรือความสัมพันธ์มีปัญหาอะไร
ไม่ใช่นะ เขาแค่งานยุ่งนะ
เรื่องสัญญานี้แก้ไขอีกนิดค่อยว่ากันดีกว่า
พ่อ
พ่อ พี่ยู่เชิงมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ เขายังเอาของขวัญหลายอย่างที่พ่อชอบมาด้วย มีทั้งชาผูเอ๋อกับภาพเขียนโบราณทั้งนั้น
ดูเหมือนว่าพวกเขายังรักกันอยู่นะ
พ่อรีบเซ็นเถอะอย่าให้ยู่เชิงรอข้างล่างนานเลย
ลีเจินพ่อเองก็รอฟังข่าวดีจากลูกแล้วนะ
วางใจเถอะค่ะ
<laughs>
พ่อ ขอโทษที่มาช้าครับเพิ่งประชุมเสร็จนะ
นายไม่ได้อาศัยอะไรจากตระกูลยู่ทำงานจากระดับล่างจนขึ้นมาเป็นรองผู้บริหารความสามารถของนายนะเก่งกว่าฉันเมื่อก่อนอีก <laughs> พวกเธอแต่งงานกันมาปีหนึ่งควรจะให้ผู้ใหญ่เจอกันได้แล้วมั้ง
ชมเกินไปแล้วครับ บอกตามตรง แม่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยที่ผมกับลีเจิน แต่พ่อไม่ต้องห่วงสักวันหนึ่ง ผมจะพาลีเจินกลับไปตระกูลยู่แบบเปิดเผยแน่นอน
ได้ยินว่าสัปดาห์หน้าตระกูลส่งจะมาจัดงานที่เมืองไห่อยู่เชิงอยากขอให้นายช่วยหน่อย พาพ่อไปเปิดหูเปิดตาเจอระดับท็อปสักครั้งได้ไหม
ผมมีบัตรเหลืออยู่ใบหนึ่งพอดีเลย พ่อกับลีเจินไปด้วยกันได้ครับ
พ่อได้ยินว่าคุณลู่แห่งเมืองจินก็จะไปงานนี้ด้วย
อืม
คุณชายของที่ขนมาจากบ้านเก่าตระกูลลู่ที่เมืองจินมาถึงหมดแล้วครับเรื่องทางเมืองจินก็จัดการเรียบร้อยแล้วพอคุณย่ารู้ว่าคุณจะกลับมาเพราะคุณหนูลีก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะคุณย่าก็รู้ใจคุณดี
หลานชายคนเดียวของตระกูลลู่ที่สืบสายจาก3 รุ่น กล้าปฏิเสธแต่งงานกับตระกูลเซินได้ยังไงกัน พูดมา ทำไมทำแบบนั้น
เขาแต่งงานแล้ว ชีวิตหลานจะไม่แต่งกับใครอีก
ดี ดีมาก ย่าจะดูว่าความรักของแกจะแข็งแกร่งกว่า หรือว่าจะแพ้ให้กับกฎของตระกูล
ปีนั้นคุณเคยโดนตี50ทีตอนนี้ยังยอมปิดบังตัวตนมาเป็นรองประธานที่หงไห่คุ้มเหรอครับ
คุณควรดีใจที่ผมได้ตามหวัง
พ่อจริงๆผมอยากให้พ่อช่วยอะไรผมหน่อย ช่วงนี้ผมกับลีเจินมีปัญหากันนิดหน่อยครับ
พ่อ
โอ้
ประธานหวังกำลังหาพ่ออยู่บอกว่ามีโปรเจกต์ร่วมกับตระกูลลีที่อยากคุย
อ๋อพวกเธอคุยกันไปก่อนนะพ่อขอตัว
อ๋อ ครับ
ฉันหวังว่าเรื่องหย่าของเราจะมีแค่เราสองคนที่รู้ ปีก่อนฉันยอมจะแต่งงานแบบลับๆ ตอนนี้ตาคุณหย่าแบบลับๆแล้ว แฟร์ดีไหม
ได้ ตามนั้น
매일매일 설레 이리저리 바빠 Never stop burning 참 예쁜 날이야. Oh you know.
ไม่อยากประกาศเรื่องหย่าดูท่าคงอยากกลับมาคืนดีกับฉัน คงกลัวว่าถ้าประกาศไปแล้วจะเสียหน้า
ค่ะ
ส่งที่อยู่บ้านของเราให้แล้ว วันนี้ผมมีโอทีกลับดึกหน่อยนะ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ตารางเมตรละ1,100,000 สวัสดิการของรองประธานนี่ใช้ได้เลย รอให้ฉันได้หุ้นตระกูลลีก่อน ฉันก็จะซื้อบ้านแบบนี้บ้าง ต้องมีลูกให้ได้ภายใน1 ปี งั้นช้าสุดก็ต้องท้องภายใน3 เดือนนี้ กระชั้นชิดอยู่นะ คืนนี้ก็ขอเริ่มเลยแล้วกัน
อืม คุณชายครับ คุณไปจดทะเบียนทั้งทำงานทั้งย้ายบ้าน2 วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนี่ครับ คืนนี้คุณต้องพักผ่อนจะอุ้ย ให้มากนะ
คุณลูกสุดสัปดาห์นี้มีงานเลี้ยงที่ต้องเต้นรำด้วย คุณลูกช่วยซ้อมเต้นกับฉันหน่อยได้ไหมคะ
คุณหนูลี คุณอยากให้ผมซ้อมเต้นกับคุณเหรอ ผมไม่ใช่คนที่จะยั่วง่ายๆหรอกนะ
จริงเหรอ งั้นแบบนี้
ยังไม่พอ
งั้นช่างเถอะ ฮะ
แบบนี้สิถึงเรียกว่ายั่ว
คุณลู่นี่ก็ไม่ได้ใจแข็งขนาดนั้นนี่นา เป็นผู้ชายจริงไหมเนี่ย สุดท้ายได้มาถอนตัว ที่คุณล้างออกไปนะไม่ใช่ความใคร่แต่เป็นหุ้นของฉันในบริษัทลีต่างหากแล้ว คุณลูกคะเรามาทำอีกรอบกันเถอะ
เอ้ย หัวคุณนี่วันๆคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ อย่าหมกมุ่นกับเรื่องแบบนี้นักสิ
ฉันอายุ 26 วัยกำลังเลือดลมพลุ่งพล่านฉันขอแค่เมื่อคืนกับคืนนี้2 คืนเองมากเกินไปเหรอ
เมื่อคืน5 ชั่วโมง วันนี้ลากยาวถึงตี 1เลย ถ้าจะเอาอีก พรุ่งนี้ทั้งตัวกับโกศกระดูกของคุณ คงไม่ถึง2 กิโล
ถ้ามาเป็นห่วงฉันจริงๆเป็นตัวเองที่ไม่ไหวแน่ เพื่อหุ้นของฉัน พรุ่งนี้ต้องบำรุงเขาให้หนักๆ <laughs> อาหารกลางวันที่ทำให้คุณอย่าลืมกินนะ
ซุปหางกวาง ซุปหางกวาง เหยียนหมิง คุณเป็นทายาทรุ่นที่9ของตระกูลลู่ จะตัดทูบตั้งแต่ตอนนี้ไม่ได้นะ ถ้าคุณมีอะไรที่พูดออกมายากจะบอกกับผมก็ได้นะ
เรื่องนั้นไม่ได้มีปัญหา
ถึงขนาดต้องกินไอ้นี่เนี่ยก็ไม่ต้องฝืนหรอกมั้งไม่มีอะไรต้องอายเลยเดี๋ยวผมส่งสูตรให้ ถือว่าชายถึงชายนะสูตรพวกนั้นผมลองเองแล้วได้ผลจริงๆคุณก็ลองใช้ดู
หลีเจิน
นี่มันนางแบบมือของเราไม่ใช่เหรอ ถึงขนาดลงมาจากชั้น17คงจะไม่ได้ฝันว่าจะบังเอิญเจอคุณลู่และไต่เต้าเลื่อนขั้นหรอกนะ คุณลู่เขาเป็น playboy ที่ทำสาวๆใจสั่นคงจะสนใจเธอหรอก
ทุกคนอัปเดตข่าวจ้า คุณลู่เรือล่มปากอ่าวจริงปะ
เรือล่มเหรอ
จริงแท้แน่นอนฉันเพิ่งเข้าไปส่งเอกสารมองบนโต๊ะเขาแล้วเจอซุปหางกวาง ถ้าไหวจริงใครจะไปกินซุปแบบนั้นล่ะ
ในเมื่อคุณลู่ไม่มีน้ำยาแล้ว ก็คงจะหมดความนิยมแล้วละมั้ง ลู่เหยียนหมิงคิดในแง่ดีฉันก็ช่วยกันสาวๆที่มาติดคุณแล้ว
ผิดแล้วตอนแรกฉันคิดว่าคุณลู่ perfect มากเหมือนดอกฟ้าที่แตะต้องไม่ได้ไม่คิดเลยว่าเขาจะมีข้อบกพร่องที่น่ารักขนาดนี้ ฉันต้องช่วยเขาให้ได้
ถึงคุณลู่จะมีข้อบกพร่อง แต่ไม่ใช่ระดับเธอที่ช่วยได้หรอกส่องกระจกดูตัวเองบ้าง
ดูสิดูสิ ฉันเพิ่งตั้งฉายาใหม่ให้คุณลูก เทพบุตรติดจรวด
โอ้
พี่ยู่เชิง ทำไมอยู่คนเดียวล่ะ ลี่เจินให้พี่รอเธออยู่แบบนี้ ไม่รู้จักกาลเทศะจริงๆ
รีบอะไรนักหนา ก็มาแล้วนี่ไง
โอ้ย
นี่ใครอะ
โอ้ยสวยมาก
สวยยังกับนางฟ้าเลยอะ
ไปปารีสแฟชั่นวีคก็ยังไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้เลย
เอ่อ เอ่อ โอ้
จะหยิ่งผยองไปถึงไหน
ปกติหัวหน้ายู่ไม่ค่อยโพสต์อะไรในโซเชียลเลย แต่รอบนี้ดันไปโพสต์เรื่องภรรยาซะแล้ว
คุณนายยู่เหรอ
ความสูงกับบุคลิกนี่เข้ากับหัวหน้ายู่สุดๆ หัวหน้ายู่น่ะปกติทำโอทีตลอด จนละเลยภรรยา คืนนี้แปลกที่ไม่ได้อยู่ทำโอทีไม่แน่อาจจะมีลูกเร็วๆนี้ก็ได้นะ
จอดรถ คุณหวางครับ ผมมีธุระด่วน คงกินข้าวกับคุณไม่ได้แล้ว
อะ อะ ครับ เออเอออืม เฮ้ย อืม อืมเอะฮะ เอ๊ะไม่ใช่สิ ที่เปลี่ยวๆนี้จะเรียกรถไงอะ เย็นเหมิง เออโอ้ ผมพูดอะไรผิดเนี่ย เอ้ย
คุณชายจะกลับบ้านไหมครับ
ไปสืบว่ายู่เชิงวันนี้ไปไหนมาบ้าง
ครับ คุณยู่
ก็
คุณยู่ ลีเจินไปพักก่อนหาอะไรกินสักหน่อยไปคุณยู่ช่วงนี้ประธานซ่งกำลังคุยโปรเจกต์พลังงานใหม่อยู่คุณต้องสนใจแน่ๆเชิญครับ คุณหนูคนนี้ดูโดดเด่นมากเลยหรือว่าจะเป็นหลานสะใภ้ของ ท่านซ่งที่จะมาประกาศในคืนนี้เหรอครับ
เข้าใจผิดแล้วค่ะ
คุณหนูถ่อมตัวเกินไปแล้วนะครับวันนี้แขกทุกคนมาที่งานนี้คงจะไม่มีใครเปล่งประกายเท่าคุณหนูอีกแล้วนะครับ
นั่นก็คือพี่ต่างแม่ของฉัน แย่งพี่ยู่เชิงของฉันไปไม่พอ ยังจะมางานเลี้ยงตระกูลซ่งเพื่อมาแย่งซีนเธออีก
กล้าแย่งซีนฉันงั้นเหรอ วันนี้แหละฉันจะทำให้เธอได้รู้ ว่าอับอายขายขี้หน้ามันเป็นยังไง นี่ไม่ใช่คุณหนูลีที่ใช้มือทำมาหากินเหรอ ฉันได้ยินว่าคนในสายงานเธอเก่งเรื่องใช้มือหลอกให้คนสั่งซื้อ หรือว่าวันนี้จะให้ทุกคนดูโชว์สักหน่อยไหม
หน้าที่ของนางแบบมือคือโชว์เครื่องประดับ ตระกูลต่วนของเธอไม่มีความรู้พื้นฐานขนาดนี้เลย
งี้นี่เอง วันนี้ฉันได้กำไลมาใหม่ นางแบบมือโปรแบบเธอเนี่ย ช่วยโชว์ฝีมือให้เพื่อนๆฉันดูหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ
โอ๊ยนี่เธอทำอะไรเนี่ย นี่กำไลหยกน้ำแข็งที่แม่สามีฉันให้มาเลยนะ ราคาแพงมากเลย ทำไมเธอซุ่มซ่ามแบบนี้
พี่ ถึงพี่จะอิจฉาก็อย่าทำแบบนี้สิ
นางแบบมือนี่กำไลยังถือไม่ค่อยอยู่เลยเหรอ จะเพราะอะไรได้ล่ะ ไม่แปลกเลยที่มาจากตระกูลเล็กๆน่ะ
ฝีมือการแกล้งของเธอเนี่ย มีมากกว่ามูลค่ากำไลนี้อีกนะ
เอาคืนมานะ
ไหนๆเธอก็แคร์มันขนาดนี้ งั้นก็ แตกซะแล้ว
คุณลูกทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะครับงานเลี้ยงเล็กๆของเรา
หยุดเลยนะ ขอโทษฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คำขอโทษฉันอยู่นี่ เก็บเองนะ
ซ่งหลี
ครับ
ถ้าเธอโดนแกล้งแม้แต่นิดเดียวในตระกูลซ่ง ผมจะถือว่าเป็นความผิดคุณทั้งหมด และผมจะเอาคืนเป็นร้อยเท่า
ผมจัดการเอง คุณหนูหลีคนนี้เป็นใครกันแน่นะ
หาว่าฉันเป็นขอทานเลยให้เงินแค่นี้เหรอ แต่จะว่าไป แม่ของเธอที่เคยขายอาหารเช้า คงสอนเธอได้แค่นับเหรียญ อย่างอื่นคงไม่ได้สอนหรอก อ๋อ ลืมไป ก็ชิงตายไปก่อนแล้วนี่ คงไม่ทันสอนเธอว่าต้องเป็นคนยังไง ตายไปก็ดีละ อย่าได้
ตบนี่ เพื่อสอนให้เธอรู้ว่ามารยาทเป็นยังไง
เธอ
โอ้หลีเจินนี่บ้าไปแล้วเหรอคุณตวนนะว่าที่สะใภ้ของตระกูลซ่งเลยนะ อยากให้ตระกูลหลี่เสียหายหรือไง
หนูตบเธอเพราะเธอมาได้อย่างอายเอง
นี่
ดี ดีเลย
เออ
มือสนนักใช่ไหม
เออ
วันนี้ฉันจะทำลายมือของเธอซะ
เออเออ
เดี๋ยวก่อน ลีเจินเป็นนางแบบมือบริษัทผม เห็นแก่หน้าผมเถอะ ให้เธอขอโทษคุณ จะได้หายกัน
อยากให้ขอโทษก็ทำเองสิ ฉันไม่ทำหรอก
ลีเจิน รู้จักแยกแยะหน่อยสิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเล่นตัวนะ
จะขอโทษใช่ไหม ได้ คุกเข่าซะสิ
ฝันไปเถอะ
ใครก็ได้ จับตัวเธอไว้
พ่อ เธอต่างหากที่ใส่ร้ายหนูไม่เห็นเหรอ
ส่วนจะใส่ร้ายลูกไปทำไม หยุดพูด
เดี๋ยวฉันจะล้างเสนียดมือของเธอให้สะอาดเองละกัน
อยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ